ร้อยสิบตัวแรง ถอดจุดฝาบดวาล์วหน่อย มีคอกอง แต่ไม่ ไม่มีกอง เลยเปิดสดเลยเป็นไงสภาพนี้ ก็กราบสวัสดีครับพบกับช่อง Jan m.5 อีกเช่นเคยครับวันนี้ นี่ มันอยู่คันนี้ อยู่กับเจ้าละสิบ ร้อยสิบตัวแรง วันนี้จะมาทำอะไร เดี๋ยววันนี้ก็จะมา ทำการถอดจุดฝาบดวาล์วหน่อย เพราะว่ากำลังอัดมันหายหมดแล้ว มาดูวิธีบดวาล์วกัน ว่าใช้อะไรมั่ง บดวาล์วมันไม่ยากบดเองเลย กำลังอัดมันหายแล้วเพราะว่าขับรถเปิดเรือใช่ไหม มีคอกอง แต่ไม่ ไม่มีกอง เลยเปิดสดเลยเป็นไงสภาพนี้ มันก็เลยรั่ว สตาร์ทไม่มีกำลังเลย มันเป็นรถใช้งานไง ใช้ทุกวันทุกวัน มันก็ผ่านเจอฝุ่นมั่งเจออะไรมั่งมันก็รั่ว ปกติ
Okay.
เดี๋ยวก็มา บดวาล์ว แล้วก็จะเปลี่ยนแคม ลองเปลี่ยนแคมดู เปลี่ยนแคมเปลี่ยนหัวฉีด ลองลองเซตดูไหม มัน ยิ่งไม่ค่อยได้เรื่องเดี๋ยวลองลองเซตดู ลองเป็นแคมตัวใหม่ที่องศามันจะสูงขึ้นอีกหน่อยหนึ่ง บอกที่ร้านมาแล้ว เดี๋ยวเราก็มาลองกัน อย่างแรกเดี๋ยวก็ ถอดจุดฝาบดวาล์วก่อน อย่างไรก็
Okay.
ถอดจุดฝาบดวาล์ว แน่ๆแหละ เดี๋ยวก็ เช็คดูด้วยตรงไหนมันรั่วแล้วก็ ถอดมาทากาว <laughs> มีรั่วนิดหน่อยฝั่งนี้ นี่นี่นี่ ตรง เซนเซอร์ตรงเนี้ยมันจะรั่ว นิดนึง เพราะว่าถอดออกมาแล้วไม่ได้ทากาวเข้าไป มันก็เลยซึมๆหน่อย รถเพิ่งล้างก็น่าจะเห็นเดี๋ยวถอด ฝาครอบก็น่าจะเห็นว่าน้ำมันมาซึมตรงไหน จะรื้อ ตัวนี้ก็เป็นระสิบตัวเก่าก็ต้องรื้อตรงชุดนี้ออกก่อน รื้อออกมาเลย รื้อออกมา แล้วก็เปิดจุดฝาดึงออกมาได้เลยตรงนี้เนี่ย ร้อยสิบทำง่ายมาก รื้อง่ายหน่อย ไปเดี๋ยวเราก็ ไปทำการรื้อกัน อย่างแรกก็ถ่ายมันเครื่องก่อน ไป ดำเปิดเลยไหม รถทำลูกมีชักก็อย่าไปเหนียวมันเครื่อง รู้เรารู้ว่าเราขับกันยังไงก็ หัดถ่ายบ่อยๆเนี่ย เรือน รีบเปิดฝาก่อนแล้วเราก็ถอดเรือน เอาเรือนออก เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมนี่ก็เบอร์สิบขันออกเลย ฝาก่อน ฝาครอบ รื้อมาเลยเดี๋ยวเรารื้อเนี่ยมาร์คเดี๋ยวไปดูที่หลังได้ หรือเราจะตั้งไปเลยก็ได้ให้มันใกล้เคียง ออกแล้ว รื้อนี่ก่อนหัวเทียน ใส่หัวเทียน ปลั๊กเซนเซอร์ออกไป เด็กก็ไปขันน็อต สี่ตัวนี้แล้วก็จะมีข้างใน ตัวนี้สองตัวแล้วก็ดึงออก เนี่ยข้างในสองตัวได้เป็นเบอร์แปดเห็นไหมมันจะเห็นกันเนี่ยเห็นไหม เบอร์แปดต้องขันสองตัวนี้ออกก่อน เพราะว่าถ้าไม่ถ้าไปขันสี่ตัวนี้ออกมันจะงัดกับสองตัวนี้ มันจะขัดออกยาก จะได้หลุดออกไปอีก อ่ะ นี่ นี่เห็นไหม มันจะมีบูทข้างในตัวหนึ่ง ย้ายหายสองตัวเนี้ยถ้าเป็นกับไอ้ สลักตัวเนี้ย อยู่ฝา แห้งแห้ง ไปเดี๋ยวเรา ถอดอุปกรณ์ออกก่อน ถ้าไม่อยู่ก็เอาสาย cable tie รัด แต่นี้น่าจะอยู่แล้วแหละ อ่ะนี่ก็บท พอประมาณแล้ว พอได้แล้วเดี๋ยวว่า ล้างแล้วประกอบ เดี๋ยวไปลองกัน ไป ว้าวได้ยังดังเลย แอ๊ะแอ๊ะแอ๊ะออกมาเลย